พระเจ้ายอร์ชที่ 3 องค์นี้แหละ ที่อังกฤษเสียสหรัฐอเมริกาไปสมัยพระเจ้ายอร์ชที่ 3 ยอร์ชที่ 4 ก็เลอะเทอะทั้งนั้นจนกระทั่งถึงพระนางวิกตอเรียเนี่ยอังกฤษเริ่มมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นทุกๆที ทีนี้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ท่านเก่งมาก ท่านหาว่าคณะรัฐมนตรีโง่กว่าท่านทั้งตอนนั้นอังกฤษจะกำลังจะทำสงครามกับฮิตเลอร์ ท่านก็บอกท่านสามารถจะเจรจาฮิตเลอร์ได้ ให้ประนีประนอมกันได้ พวกรัฐบาลก็เห็นว่าท่านก้าวก่ายมาก เขาก็เลยอ้างตามลัทธินิกายอังกฤษว่าท่านไปเสกสมรสกับผู้หญิงที่มีหย่ามา2 ครั้งแล้ว เป็นเหตุให้ท่านต้องเลือก ถ้าจะเสวยราชย์ก็ต้องทิ้งเมีย ถ้าจะอยู่กับเมียก็ต้องสละสมบัติ ท่านเลือกที่สละสมบัติ หนังที่เปิดดูจาก Netflix ได้เนี่ย มีรายการหนึ่งชื่อ The Crown ซึ่งน่าสนใจมาก ทำเหมือนจริงเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ของจริง เล่าตั้งแต่พระเจ้ายอร์ชที่ 6 จนถึงพระนางเอลิซาเบธที่ 2 แต่ตอนท่านสวรรคตไม่รู้ก็ทำถึงหรือยัง ผมอยากให้ดูถ้าอยากสนใจเรื่องสถาบันกษัตริย์ โดยเฉพาะสถาบันกษัตริย์อังกฤษ Crown คำนี้แปลเป็นไทยว่ามงกุฎแต่เป็นสัญลักษณ์ของพระราชาธิบดี สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ของเราก็แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Crown's Property Crown นี้หมายถึงพระราชาด้วย หมายถึง มงกุฎ ที่สวมบนพระเศียรพระราชาด้วยดังที่กล่าวแล้ว ว่ารายการนี้เริ่มตั้งแต่พระเจ้ายอร์ชที่ 6 พูดกันอย่างไม่เกรงใจ พระเจ้าแผ่นดินอังกฤษ ซึ่งอยู่ใต้รัฐธรรมนูญจริงๆจังๆอย่างเข้มงวดกวดขันก็คือพระเจ้ายอร์ชที่ 5 พระราชบิดาของพระเจ้ายอร์ชที่ 6 ก่อนหน้านั้นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 เป็นพระบิดาของพระเจ้ายอร์ชที่ 5 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 นี่เป็นพระโอรสของควีนวิกตอเรีย ควีนวิกตอเรียนั้น ท่านมี พระราชโอรสพระราชธิดามาก และเมื่อเสวยราชย์นั้นอังกฤษกำลังกว้างใหญ่ไพศาลมีจักรวรรดิกับทั่วโลกดิสราเอลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในเวลานั้น ถึงกับถวายพระสมัญญาให้เป็นพระจักรพรรดินีของอินเดีย ตั้งนั้นเป็นต้นมาอังกฤษก็เป็น the King of the United Kingdom and the Emperor of India และมาหมดเมื่อรัชกาลพระเจ้ายอร์ชที่ 6 นี่เอง เมื่ออินเดียได้รับเอกราช ดังได้กล่าวแล้วว่าพระเจ้ายอร์ชที่ 5 นั้น ทรงเข้มงวดกวดขัน เดินตาม รัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด และท่านต้องการพิสูจน์ความเป็นอังกฤษของท่านอย่างเต็มที่ด้วย เพราะต้องเข้าใจนะ ราชวงศ์นี้ เดิมชื่อราชวงศ์แฮนโนเวอร์ เพราะไปเอา เจ้าจากรัฐแฮนโนเวอร์ มาเสวยราชที่อังกฤษ เป็นพระเจ้ายอร์ชที่ 1 กล่าวคืออังกฤษมันสู้รบกันมากเลย โดยเฉพาะเรื่องระหว่างโปรเตสแตนต์ กับคาทอลิก สู้กันมากมาย ทีหลังนี่พวกโปรเตสแตนต์ชนะ ก็หาเจ้านายที่ประเทศอังกฤษไม่ได้ ก็เลยต้องไปเชิญ ยอร์ชที่ 1มาซึ่งมีเชื้อสาย ราชวงศ์อังกฤษ ยอร์ชที่ 1มาปกครองเนี่ยท่านไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วยซ้ำไป ก็เลยเป็นเหตุให้นายกรัฐมนตรีอังกฤษมีอำนาจมากขึ้นทุกที เรื่อยมาจนถึงพระเจ้ายอร์ชที่ 3พระเจ้ายอร์ชที่ 3องค์นี้แหละ ที่อังกฤษเสียสหรัฐอเมริกาไปสมัยพระเจ้ายอร์ชที่ 3ยอร์ชที่ 4ก็เลอะเทอะทั้งนั้นจนกระทั่งถึงพระนางวิกตอเรียเนี่ยอังกฤษเริ่มมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นทุกๆที แล้วนายกรัฐมนตรี 2คนที่ผลัดกันเป็นเนี่ย ดิสราเอลีเป็นพรรคคอนเซอร์เวทีฟ แกลสโตนเป็นพรรคลิเบอรัลผลัดกันเป็น แต่ดิสราเอลีเขาเป็นยิวนะแล้วเขาเคยแต่งนวนิยายด้วยสองคนคู่แข่งกันแต่รู้สึกว่าพระนางวิกตอเรียจะโปรดดิสราเอลีมากกว่าแกลสโตนแกลสโตนเขา ก็เรียบร้อยนะเวลาเขาจะเขียนบันทึกถวายพระราชินีทุกอาทิตย์ แต่ไม่โปรด ที่หลังแกลสโตนถึงเอาลอร์ดแอคตันให้เป็น Lord in Waiting หมายความให้เป็นผู้แทนรัฐบาลประจำราชสำนักก็โปรดลอร์ดแอคตันแต่ไม่โปรดแกลสโตน นี่เล่าโดยย่อความเป็นมาของราชวงศ์ปัจจุบันและอย่างที่กล่าวแล้วเนี่ยพระนางวิกตอเรียท่านมีพระราชธิดาพระราชรส เสกสมรสไปเกือบทั่วยุโรป ก็ถือกันว่าท่านเป็นพระราชมารดาของยุโรปก็ว่าได้แล้วเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ที่หลังเนี่ยเป็นเจ้าหญิงเดนมาร์กก็เป็นลูกหลานพระนางวิกตอเรียไปได้กับพระเจ้าซาร์รัสเซีย ออกโอรสมาเป็นพระเจ้านิโคลัสที่สอง พระเจ้านิโคลัสที่สองของรัสเซียนี่เคยเสด็จเมืองไทยเมื่อเป็นมงกุฎราชกุมาร เรียกกันว่าซาเรวิสมงกุฎราชกุมารภาษารัสเซียเรียกซาเรวิสเสด็จมาเมืองไทย และทีหลังก็ชอบพอรัชกาลที่5มากและซาเรวิสเนี่ยถ้าถ่ายรูปเนี่ย เหมือนพระเจ้ายอร์ชที่5เลยเพราะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เมื่อเกิดปฏิวัติใหญ่ในรัสเซียก่อนที่จะเป็นคอมมิวนิสต์พวกรัฐบาลลิเบอรัลเขาก็เสนอว่าให้พระเจ้านิโคลัสที่สอง เสด็จมาลี้ภัยประเทศอังกฤษ ซึ่งอังกฤษเคยให้นะนโปเลียนที่3เสวยราชในสมัยรัชกาลพระจอมเกล้าแพ้สงครามกับเยอรมันตอนนั้นยังไม่เป็นประเทศเดียวปรัสเซียก็เสด็จมาลี้ภัยที่อังกฤษสวรรคตที่อังกฤษเลยแต่กรณีของพระเจ้านิโคลัสทั้งที่เป็นพระญาติสนิท พระเจ้ายอร์ชที่5ไม่รับเพราะราชเลขาทูลว่า ตอนนี้คนอังกฤษเกลียด รัสเซียมากและเพื่อไปเอาพระเจ้าซาร์มาอยู่ด้วยเนี่ยจะทำให้ราชวงศ์อังกฤษเสื่อมสลายไม่เป็นที่นิยมประชาชนท่านปฏิเสธเลยนะทั้งที่เป็นพระญาติสนิทเลย เป็นเหตุให้พระเจ้านิโคลัสและพระราชวงศ์ทั้งหมดลูกเมียท่านทั้งหมดถูกฆ่าตายโดยคอมมิวนิสต์ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าและไม่ใช่เท่านั้น ในช่วงนั้นก็เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อังกฤษรบกับเยอรมัน ราษฎรก็ด่าหาพระเจ้าแผ่นดินมีเชื้อเยอรมัน ท่านถึงก็รับสั่งเลยนะพระเจ้ายอร์ชที่ 5 รับสั่งที่ราชเลขาบันทึกว่า I'm more bloody English than most of you กูเป็นคนอังกฤษมากกว่าพวกมึงนะเว้ย แต่แม้กระนั้นก็ตาม ราชเลขาก็เห็นว่าจะต้องเปลี่ยนชื่อพระราชวงศ์ อย่างของเราเนี่ยตอนนี้เรียกพระราชวงศ์จักรีนะเสวยราชมา10 องค์แล้ว เนี่ยเรียกพระราชวงศ์แฮนโนเวอร์เนี่ยเสวยราชมาตั้งยอที่ 1พวกที่ปรึกษาในราชสำนักก็เสนอให้ท่านเปลี่ยนชื่อพระราชวงศ์เลยนะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นพระราชวงศ์วินเซอร์ เป็นครั้งแรกเลย ราชวงศ์วินเซอร์เกิดขึ้น พระเจ้ายอร์ชที่ 5 เป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วท่านเคร่งครัดอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเต็มที่เลย และท่านมีของเล่นอย่างเดียวฉันชอบเล่นสแตมป์เก็บสแตมป์พระเจ้าแผ่นดินแต่ละองค์ก็มีของเล่นชอบ อย่างพระราชินีอลิซาเบธนั่นท่านชอบม้าโอ้โปรดม้ามากโปรดม้ากับหมาสองอย่างเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อพระเจ้ายอร์ชที่ 5 สวรรคตนะพระราชโอรสองค์โตก็จะต้องเสวยราชเป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 เนี่ยท่านเป็นคนเก่งท่านถือท่านเก่งใครๆทั้งนั้นนะและที่ร้ายคือท่านไปเสกสมรสกับผู้หญิงอเมริกันซึ่งหย่ามาแล้ว2 ครั้งตามนิกายอังกฤษนั้นคนที่หย่าแล้วแต่งไม่ได้อย่างถ้าเผื่อคุณถือนิกายโรมันคาทอลิกคิดแบบเดียวกันแต่นิกายคาทอลิกเขาถือว่าพระสันตะปาปามีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงได้ ทั้งที่สมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ท่านจะเปลี่ยนเมียก็ไปขอพระสันตะปาปาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง พระเจ้าพระสันตะปาปาไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ท่านก็เลยโกรธท่านเลยตั้งนิกายใหม่เลยเรียกนิกายอังกฤษ Anglicanism ซึ่งพระเจ้าแผ่นดินเป็นใหญ่ตั้งสังฆราชบาทหลวงทั้งหมดเลย ทีนี้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ท่านเก่งมากท่านหาว่าคณะรัฐมนตรีโง่กับท่านท่านตอนนั้นอังกฤษจะกำลังจะทำสงครามกับฮิตเลอร์ท่านก็บอกท่านสามารถจะเจรจาฮิตเลอร์ได้ให้ประนีประนอมกันได้พวกรัฐบาลก็เห็นว่าท่านก้าวก่ายมากเขาก็เลยอ้างตามลัทธินิกายอังกฤษท่านไปเสกสมรสกับผู้หญิงที่มีหย่ามา2 ครั้งแล้วเป็นเหตุให้ท่านต้องเลือกถ้าจะเสวยราชก็ต้องทิ้งเมีย ถ้าจะอยู่กับเมียก็ต้องสละสมบัติ ท่านเลือกที่สละสมบัติเมื่อสละสมบัติแล้วเนี่ยก็ตกลงกันถวายพระนามเป็น Duke of Windsor ที่อังกฤษมันมีระบบซับซ้อนนะระบบศาสนาอังกฤษเนี่ยต้องดูให้ชัดท่านเป็น His Royal Highness the Duke of Windsor หมายว่าเป็นเจ้าฟ้าทรงกรม Duke of Windsor แต่พระชายาของท่านเนี่ยให้เป็น Duchess of Windsor แต่ไม่ให้เป็นเจ้า ท่านก็อยู่ที่อังกฤษไม่ได้ไปอยู่ฝรั่งเศสเมื่อหลานท่านควีนอลิซาเบธที่ 2ทำพิธีบรมราชาภิเษกเขาก็บอกท่านมาได้ แต่เมียมาร่วมไม่ได้ อังกฤษเกลียดกันมาก ที่ผมบอกแล้วไงว่าพี่ชายคนโตเสวยราชเป็นเอ็ดเวิร์ดที่ 8 ต้องสละสมบัติน้องชายคนรองเนี่ยไม่มีใครคิดจะได้เสวยราชหรอกตอนนั้นเป็น Duke of York ท่านติดอ่างด้วย แล้วก็ไม่มีความเป็นผู้นำเลย แต่ทำไงได้พี่ชายสาวท่านก็ต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แต่ท่านได้เมียดี เมียท่านชื่อเอลิซาเบธเหมือนกัน เอลิซาเบธโบไลออนส์ซึ่งเป็นผู้ดีชาวสกอตแลนด์ สวยแล้วก็เอาใจผัวดูแลผัวทุกอย่างท่านได้เมียเป็นพลังกำลังใจมากยอดที่ 6 ก็เช่นเดียวกัน ดำเนินกิจการต่างๆใต้รัฐธรรมนูญทั้งหมด พระเจ้าแผ่นดินจะทำเช่นนี้ได้เนี่ยต้องมีราชเลขาที่ฉลาด ราชเลขาเนี่ยเขาสามารถติดต่อพรรคการเมืองคนนู้นคนนี้ได้หมด แล้วก็มากราบบังคมทูลทุกอย่าง แต่การตัดสินพระทัยนะพระเจ้าแผ่นดินตัดสินพระทัยเอง เจ้ายอดที่ 6 ไม่มีพระราชโอรส มีพระราชธิดาสององค์ องค์โตชื่อ Princess Elizabeth องค์รองชื่อ Princess Margaret ท่านรับสั่งเองเลยนะ ว่า Elizabeth เนี่ยมี dignify หมายความว่ามีท่าทางเป็นพระราชินีได้ แต่ว่า my favorite is Margaret ที่ท่านรักจริงๆ คือน้องสาว พี่สาว น้องสาวพูดกันตรงไปตรงมา ก็ไม่ได้รักใครถูกใครนักนะครับแต่พระนางอลิซาเบธเนี่ยท่านเป็น queen ท่านก็พยายามเอาใจน้องสาวมาก แต่น้องสาวท่านออกจะเฮี้ยวเฮี้ยวจะแต่งงานครั้งแรกก็ไม่ได้ เพราะว่าไปรักคนที่เขาหย่ากับเมียแล้ว แล้วทีหลังก็ไปได้ผัวใหม่ อาร์มสตรองโจนผัวใหม่คนนี้ เป็นลูกพ่อใหม่เขาเป็น Count แม่เขาเป็น Countess of Ross อยู่บ้านเลขที่ 16 Stafford Terrace ผมเคยอยู่บ้านใกล้ๆกับท่าน ผมอยู่เลขที่ 3 Stafford Terrace เคนซิงตันโผล่ไปก็เจอ ร้านอาหารไทยร้านแรกในต่างประเทศเลยนะ ชื่อสยามไรซ์ซึ่งพระองค์หญิงสี่พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุฬารัตนสิริมาท่านทรงตั้งขึ้น นี่ก็เล่าให้ฟังความเป็นมา